ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube นะครับมาพบกันนะครับกับ Chef Got วันนี้ Chef Got ได้มาทำกับข้าวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ไม่ได้ทำมานานเลยนะครับ เพื่อนๆผมจะมี ปลาบู่นะครับปลาบู่ที่เสาะเกล็ด บั้งเรียบร้อยแล้วครับ จะมาทำปลาบู่นึ่งซีอิ๊วนะครับง่ายๆนะครับ <laughs> ถ้ามีอุปกรณ์อยู่บ้านครบนะครับ มาเรามาทำกันเลย อันนี้ Chef Got ก็ ผ่าท้องครับ ตัวนี้มีไข่ด้วยนะนี่มีไข่ด้วย ผ่าท้องปลาบู่แล้วตัวใหญ่มาก นะครับผ่าท้องปลาบู่เสาะเกล็ดบั้งเรียบร้อยนะครับ Chef Got ก็จะโรยเกลือ โรยเกลือ โรยเกลือแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เข้าไปในเนื้อ แทรกกับ เนื้อปลา จะได้นัวๆครับ วันนี้ผมไม่มีพริกนะครับไม่ใส่พริก พริกชี้ฟ้า ไม่อยากไปตลาดนะครับผม พอเราใส่เกลือเสร็จนะครับ แล้วก็ใส่ขิง ขิงก็ยัดเข้าไปในพุงปลาไปเลยมันหอมๆนะครับ ปลาด้วย จากนั้นเราก็มาใส่น้ำมันหอย ขาดไม่ได้เลยคือซีอิ๊วขาว ใส่ไป เพื่อนๆสูตรเด็ด เหล้าจีนสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็น้ำมันงา นิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะน้ำมันงา หอมมากนะครับเนี่ยตัวนี้ มังกรคู่หอมมาก ใส่เห็ดหอม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะใส่น้ำตาลก็ได้นะครับแต่ว่าผมคงจะไม่ใส่ น้ำตาล เพราะว่า ผมว่าเหล้ามันก็หวานอยู่แล้วหวานหน่อยๆเหล้าจีนอ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เตรียมตัวเอาไปนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เรามาเปลี่ยนถาด ปลาเราตัวใหญ่ๆนะครับ ตั้งยังไงดี วางไงดีมันสวยๆ ไม่เป็นไรเนาะแบบนี้ <laughs> เห็ดหอมเราลงไป เห็ดหอมเครื่องปรุงเราเมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไป จะได้หอมๆนะครับ แล้วก็ขึ้นฉ่าย ใส่ลงไปเลย เห็ดหอมโรยหน้าอีกสักหน่อย เห็ดหอมเยอะมาก 4 ดอกเองนะครับ เนี่ย ได้เยอะมากนะ ดอกใหญ่ๆนะครับ ไป เดี๋ยวเราก็จะเอาไปนึ่งนะครับ วันนี้จะนึ่งเตาถ่าน นะครับ เต็มพอดีเลย นะ ฮะ รอ โอ้ ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมครับ ฝนตกนะครับ ตอนเช้าอากาศเย็นสบายนะครับ ก่อนไปทำงาน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว้าว หอม หอมมาก หอมมาก หอมหลาย หอมหลาย <laughs> สุกแล้วนะครับ นี่เสร็จแล้ว โอ้ย ตาย ตายเฮีย สุกแล้ว น่าทานมากเลยนะครับ เสร็จแล้ว ปลาบู่นึ่งมะนาว เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> ปลาบู่นึ่งซีอิ๊วนะครับ ปลาบู่ตัวใหญ่ๆเลย เนื้อขาวจุนพูนเลยนะครับ ถ้ามีพริกใส่สักหน่อยนะครับ ก็จะดูสวยงามกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ใส่ ไม่มี ไม่ได้ไปตลาดนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ